สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง SoccerThaiTv ของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามครับที่มีต่อผลการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2021 ครับที่แข่งขันกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่แชมป์ Thai league ของเราอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดลงสนามพบกับแชมป์วีลีกของเวียดนามอย่างเวียตเทล FC ซึ่งทั้ง 2 ทีมนั้นก็มี 3 แต้มจากการแข่งขันทั้ง 2 นัดด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยเกมการแข่งขันนัดนี้ก็เป็นทางฝั่ง BG ปทุมยูไนเต็ดครับเล่นได้เหนือกว่าเอาชนะไป 2-0 โดยได้ประตูจากฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ในช่วงนาทีที่ 13 ครับ แล้วก็เชาวัฒน์ วีระชาติในช่วงนาทีที่ 84 หลังจบเกมการแข่งขันนัดนี้ครับก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ไว้มากมายเลยทีเดียว วันนี้เราจึงได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกันนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า BG ปทุมสมควรที่จะชนะในเกมนี้วันนี้ผู้เล่นเวียดนามเตะเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกองหลังขาดความพยายามถ้าตามบอลก็ช้าไป1ก้าวเสมอและการโจมตีเมื่อมีโอกาสโต้กลับเร็วก็รอจนกว่ากองหลังของ BG ปทุมจะกลับลงมาพร้อมแล้วค่อยจ่ายบอลเล่นเหมือนว่าทีมนำ BG ปทุมอยู่ 5-0 เลยทีเดียว ส่วนคอมเมนต์ต่อมาการเล่นของเวียตเทลเหมือนกับฟุตบอลทีมชาติเวียดนามในอดีตนักเตะดูขาดความคล่องตัวขาดเทคนิคพื้นฐานการจับบอลที่ห่างตัวทำให้เสียบอลได้ง่าย ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาครับนานมากแล้วที่สโมสรเวียดนามไม่ได้เผชิญหน้ากับสโมสรชั้นนำระดับภูมิภาคแบบนี้ด้วยระดับที่แตกต่างทั้งเทคนิคสภาพจิตใจและความสามารถส่วนตัวต้องขอขอบคุณ BG ปทุมยูไนเต็ดที่ทำให้คนที่เคยมีอคติและไม่ชอบฮองอันยาลายโดยเฉพาะในชุดของคองเฟืองตวนอานและซวนเจืองได้คิดใหม่อีกครั้ง ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า BG ปทุมเล่นอย่างยอดเยี่ยมส่วนเวียตเทลนั้นแทบไม่มีโอกาสและขาดความหลากหลายในการโจมตีและโดน BG ปทุมป้องกันได้ทุกช่องทาง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าเวียตเทลเล่นแบบนี้ทำให้โค้ชนั้นยังมีงานอีกมากมายที่จะต้องทำแพ้ด้วยการเล่นที่อับจนและน่าเกลียดแบบนี้จะต้องทบทวนหลายสิ่งหลายอย่าง ฉันรู้สึกว่านักเตะเวียดนามจะอยู่ภายใต้ความกดดันขาดความมั่นใจและความสามัคคีเมื่อเจอกับไทยตอนนี้บอลเวียดนามไม่แพ้ไทยแต่เมื่อเจอกับไทยนั้นนักเตะก็ยังโดนกดดันอยู่ดีนั่นคือสิ่งที่ผู้เล่นต้องทบทวนเพื่อฟื้นความมั่นใจในเลกที่ 2 ให้ได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับสโมสรเวียตเทลยังไม่มีความสามารถในการครองบอลที่ดีเหมือนฮองอันยาลายถ้าหากพวกคุณต้องการเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่จะต้องเรียนรู้วิธีการเหล่านี้ตอนนี้เวียตเทลสู้ได้เฉพาะกับทีมในระดับท้ายๆตารางของลีกในประเทศอาเซียนเท่านั้น ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่า เก๋งอกไฮโชคดีที่ไม่มีใบแดง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเรื่องจริงที่ว่าการชมเกมนัดนี้เหมือนได้ดูการเล่นของทีมเวียดนามในอดีต เป็นการเล่นที่ขาดทีมเวิร์กและไม่ได้ลุ้นในการทำประตู คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาครับ เวียตเทลจริงๆไม่ควรเล่นทัวร์นาเมนต์เอเชีย ไม่ว่าจะเป็น AFC Championship หรือ AFC ครับ ตำแหน่งนั้นควรให้ฮานอยหรือฮองอัญญาลายที่กล้ารุก ประสานงานและควบคุมบอลได้ดีกว่า เวียตเทลเป็นทีมที่ตั้งรับจึงเป็นการยากที่จะโจมตีทีมที่แข็งแกร่งอย่าง BG ปทุม เจ้าหน้าที่ฝึกสอนและสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ควรเรียนรู้จากวิธีการฝึกสอนของประเทศต่างๆ เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปน ใช้ในการพัฒนาด้านกายภาพเป็นพื้นฐาน เพราะนั่นเป็นเงื่อนไขที่จำเป็น ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า เวียตเทลได้แสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นของพวกเขา นั่นคือการเล่นหนักถึงลูกถึงคน ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาโดนใบแดงได้โดยง่าย ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็คอมเมนต์สั้นๆว่า นักเตะเวียดนามในระดับทีมสโมสรมักจะแพ้ให้กับไทย คอมเมนต์แฟนเวียดนามท่านต่อมาครับ นักเตะเวียตเทลนั้นแย่มาก จ่ายบอลพลาดบ่อยครั้ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเล่นเกมเกินไปหรือเปล่า ส่วนสโมสรฮานอยเล่นดีแต่ปีที่แล้วนั้นโชคร้ายไปหน่อย และสโมสรฮองอัญญาลายนั้นก็มีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับ ซึ่งจริงๆแล้วฟุตบอลในระดับสโมสรของเวียดนามนั้นยังไม่สามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดในระดับภูมิภาคอาเซียนได้ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ การแข่งขันระหว่างเวียตเทลและ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงส่วนใหญ่ของการแข่งขันระหว่างเวียดนามและทีมไทยช่วงก่อนปี 2017 ความเป็นมืออาชีพนั้นไม่ได้ด้อยกว่าคู่ต่อสู้ แต่ที่ขาดไปคือจิตวิทยา เวียตเทลขาดการเล่นที่มีสมาธิในการหาโอกาสที่ดีในการเอาชนะคู่แข่ง แต่พวกเขารีบร้อนและอยากจัดการคู่ต่อสู้โดยทันที ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นอย่างที่เห็น คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาครับ สโมสรเวียตเทลมีนักเตะเพียง 5-6 คนที่เล่นได้ดี และมันน่าเบื่อจริงๆ ที่พวกเขานั้นจะวิ่งอย่างตั้งใจเมื่อจับบอลพลาด ส่วนตรองได ทินบิน และดุยเทือง เล่นบอลเหมือนไก่เดิน ขาดความมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ นักเตะเวียตเทลที่ใส่เสื้อหมายเลข 33 เขาคือใคร ในความคิดของผม เขาเล่นผิดพลาดในหลายจังหวะ เขาปล่อยนักเตะไทยไว้โดยไม่ได้ประกบเลย ถ้าการเล่นยังเป็นแบบนี้ เขามีโอกาสถูกส่งตัวกลับบ้านก่อนกำหนดแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ได้คอมเมนต์สั้นๆว่า เก๋งอกไฮ เล่นฟุตบอลเหมือนเป็นศิลปะการต่อสู้ ส่วนแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า พวกคุณเห็นหรือยังว่าโค้ชปาร์คนั้นเจ๋งแค่ไหน ถ้าทีมชาติเวียดนามไม่มีโค้ชปาร์คฉันคิดว่าบางทีทีมเวียดนามอาจจะกลับมาเป็นทีมเวียดนามเมื่อ 10 ปีก่อน ที่เล่นบอลไม่นิ่ง เล่นแรงและขาดเทคนิคก็เป็นได้ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ การแข่งขันเกมนี้รู้สึกเหมือนนักเตะนั้นไม่อยากจะเล่นบอลและอยากกลับบ้านกัน คราวหน้าถ้าไม่อยากเตะก็บอกมาเร็วๆ จะได้ปิดทีวีแล้วเข้านอน ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า นอกจากนักเตะต่างชาติ 2 คนและนักเตะระดับทีมชาติแล้ว นักเตะที่เหลือทุกคนนั้นเล่นได้น่าเบื่อมาก ขาดความแข็งแกร่งของร่างกายและขาดเทคนิค ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า มันคือความจริงที่ว่าผู้เล่นทีมชาติและผู้เล่นต่างชาติหมายเลข 11 และหมายเลข 7 นั้นเล่นได้ดีในเกมนี้ และมันก็ชัดเจนแล้วว่าทำไมโค้ชปาร์คถึงไม่เลือกวูมินตวนติดทีมชาติ เพราะฉันไม่เห็นเขาทำอะไรได้เลย คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ เกมนี้สะท้อนให้เห็นถึงระดับปัจจุบันของทีมเวียดนามและทีมไทย ซึ่งการจัดอันดับของฟีฟ่านั้นอาจจะจัดเพียงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ สโมสรเวียดเทลเล่นเหมือนทีมเวียดนามในช่วงปี 1990 ช่างแตกต่างกับทีมเวียดนามในปัจจุบัน คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ การเล่นในวันนี้เล่นได้ไม่ดีในหลายๆตำแหน่ง ฉันไม่รู้ว่าเพราะการฝึกสอนที่ไม่ดีหรือเพราะความสามารถในการอ่านเกม หรือการขาดความพยายามของผู้เล่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมตรองไดนั้นไม่ถูกเรียกติดทีมชาติ เพราะเขาเล่นโดยไม่มีไฟและขาดความทุ่มเท คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์สั้นๆว่าเกมนัดนี้ดูแล้วน่าเบื่อ บอลตามหลังแต่เตะเหมือนกำลังนำอยู่ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ ถ้าหากใครได้ดูแมตช์นี้จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมเวียดเทลถึงเป็นตัวแทนฟุตบอลเวียดนามในเวที AFC ได้ ด้วยนักเตะที่มีเทคนิคย่ำแย่ จับบอลในรัศมี 15 เมตร คุมระยะไม่ได้ ขาดกลยุทธ์ ตามหลังไทยเหมือนทีมเวียดนามเมื่อก่อน ผิดหวังมาก คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ เวียดเทลเตะได้แย่จริงๆ แม้แต่เก๋งอกไฮก็ยังเตะพลาดบ่อยๆ และถ้าผู้ตัดสินตามเกมทัน คิดว่าคงแพ้มากกว่านี้ เราโชคดีที่แพ้แค่ 2 ลูก คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ พวกเขาสูญเสียทุกอย่างที่ต้องมี ความแข็งแกร่งทางร่างกายก็ไม่ดี ไม่มีความเฉียบขาดเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้อย่าง BG ปทุม ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า เกมนี้ได้เห็นความแตกต่างระหว่างโค้ชทั้งสองทีมอย่างชัดเจน เวียดเทลนั้นปรับและเปลี่ยนช้าเกินไป BG ปทุมคงได้ศึกษามาอย่างรอบคอบแล้ว จึงสามารถทลายกำแพงของเวียดเทลได้ไม่ยาก ในขณะที่เวียดเทลกลับไม่มีแผนที่จะจัดการกับดิโอโก้ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ เวียดเทลมีความตึงเครียดทางจิตใจเมื่อพบกับทีมจากประเทศไทยอีกครั้ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งนี้คือปัญหาทางจิตวิทยาของฟุตบอลเวียดนาม เมื่อพบกับทีมจากไทยอีกครั้ง ระดับทีมไทยไม่ได้สูงไปกว่าเวียดนาม แต่การมีสภาพจิตใจที่ดีจึงจะแสดงความสามารถออกมาได้ และเวียดนามมีสภาพจิตใจเหมือนมือสมัครเล่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมเวียดเทลเป็นภาพลักษณ์ของเวียดนาม แต่เล่นบอลอย่างงุ่มง่ามและเฉื่อยชา ส่วนเกว้งงอกไฮก็หมดหนทางขนาดต้องทำฟาวล์ทั้งเท้าทั้งศอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมควรมีความกระตือรือร้นและเทคนิคมากกว่านี้ เวียดเทลนั้นเสียบอลง่ายเกินไป ขาดการประสานกัน ยิงไม่คม ผู้เล่นเหมือนเหนื่อยล้าและทำอะไรไม่ถูก คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ โค้ชปาร์คพัฒนาทีมเวียดนามได้ดี แต่ด้วยระดับผู้เล่นเวียดนามทำให้ไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ และอีกไม่นานเขาก็คงจะเลิกลา คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับ เนื่องจากผู้เล่นเวียดนามเจอสนามที่สวยงามจึงเล่นได้ลำบาก ในการแข่งขันครั้งนี้จึงเสียบอลได้ง่าย ผู้เล่นหลายคนขาดทักษะในการส่งบอลที่ดี และเหมาะสำหรับการเล่นในลีกระดับเขตเท่านั้น ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ เวียดเทลเตะเหมือนทีมฟุตบอลระดับชุมชน ฉันไม่เห็นกลวิธีใดๆที่แข็งแกร่งเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้เล่นเวียดเทลหลายคนในวันนี้เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน และหากผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้อง ผู้เล่นอย่างเก๋งอกไฮจะถูกไล่ออก แล้วก็มาที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ได้คอมเมนต์ว่า บางทีผู้เล่นระดับทีมชาติอาจเหนื่อยล้ากับการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมา ดังนั้นพวกเขาจึงเล่นได้ขาดความกระตือรือร้น ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามครับ ที่มีต่อผลการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดจากประเทศไทย สามารถเอาชนะทีมแชมป์ลีกจากประเทศเวียดนามอย่างเวียดเทล FC ไป 2-0 ที่วันนี้เราได้แปลและก็เรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับก็จะพบกับเวียดเทล FC ในวันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 21 นาฬิกาครับ ยังไงเราก็ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจสโมสรจากประเทศไทยของเรานะครับในการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC Champions League ต่อไป และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจครับ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ